ข้างนอกหลับ ข้างในตื่น แม้จะหลับตาอยู่แต่ว่าจิตมันตื่นอยู่ นี่ถ้ามันไม่ตื่นทำไง นะก็ลองทดลอง หลายๆวิธีการนะอย่างเช่น สติไปรู้อยู่ที่บริเวณ หน้าผากนะ ระหว่างคิ้วนะ นะในขณะเดียวกันก็ นะตามความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ นะคือรู้ไปทั้งตัวนั่นแหละนะ รู้ว่ากำลังนั่งอยู่ นะ รู้กายที่กำลังหายใจอยู่นะ แล้วก็สติ ให้รู้ที่บริเวณ กลางหน้าผากนี่เป็นต้น นะทีนี้ถ้ารู้สึกว่า พอรู้อย่างนี้แล้วมันตึง นะหน้าผากมันมันปวดหัวอะไรเงี้ยนะ นะให้สังเกตดูว่า เรา ตาไปเพ่งหรือเปล่านะ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อสายตานะ นะพอไป ดูบริเวณกลางหน้าผากแล้วก็เอาตาเข้าไปเพ่งมันจะปวดหัวทีนี้ นะ ก็ ให้สังเกตดูให้มันผ่อนคลายกว่านั้นนะ นะ ข้างนอกก็ดูเคร่งครัดแต่ข้างในให้มันผ่อนคลายนะ นะ คิ้วขมวดอยู่หรือเปล่า ไหล่เกร็งไหมอะไรเงี้ยนะ นะผ่อนคลายให้หมดแล้วก็ให้รู้สึกสบายๆอย่างนั้น นะ แต่ทีนี้ถ้าทำไม่ได้ทำยังไงมันมีเทคนิคเยอะแยะที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเอาไว้ นะอย่างเช่น ใช้คำบริกรรมช่วยนะ โดยที่ไม่ต้องให้พร้อมกับลมหายใจนะถ้ามันง่วงมากหรือมันฟุ้งมาก อย่างเช่นท่องคำว่าพุทโธอยู่ในใจ เร็วๆนะฮะ นะท่องให้มันเร็วอย่างทั้งมันมีเวลาที่จะไปคิดเรื่องอื่นอย่างเงี้ยตอน แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะพอท่องอย่างนี้แล้วก็รู้สึก มึนหัวเหมือนจะอาเจียนอย่างเงี้ยก็แปลว่าไม่เหมาะกับเรา นะก็หยุดเสีย นะ เราไม่ก็ย้ายรู้ไปตามร่างกาย นะอย่างสาย อาจารย์โกเอนก้าท่านใช้วิธีการสแกน body นะรู้อาการตั้งแต่ หนังศีรษะลงไปนะดูแค่ผิวภายนอกนะ รู้ไล่ลงไปเรื่อยๆนะ เหมือนกำลังเข้าเครื่องสแกนอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ไล่ไปยังถึง พื้นเท้านะก็ไล่ย้อนขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น นะพอจิตไม่อยู่นิ่งกับที่นะมันก็เลิกง่วงไปเอง นะ หรือไม่ก็ ใช้วิธีการ นะย้ายรู้ตามจุดต่างๆนะ ตรงไหนที่มี ความรู้สึกว่ามันกระทบกันอยู่นะ อย่างเช่น นะหนังตามันกระทบกันอยู่ นะ ก้นกระทบพื้นอยู่ขากระทบกันอยู่มือกระทบกันอยู่ หรือมีการกระทบจาก อากาศภายนอกเนี่ยลมพัดลมที่กระทบถูกผิวหนังอยู่อย่างเงี้ยนะ นะ หรืออาการที่มันตึงอยู่อย่างเช่นไหล่ทั้งสองข้างนี่มันตึงๆนะหลังที่มันตึงอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้มันรับรู้ได้หรือเสื้อผ้าจีวรอะไรที่มันกระทบกับร่างกายอยู่อย่างเงี้ยนะ นะ แล้วก็นึกชื่ออวัยวะส่วนนั้นๆประกอบไปด้วย นะอย่างเช่นตาขวาตาซ้ายหูขวาหูซ้ายอะไรเรื่อยไปนะ ให้จิตมันมี ของเล่นนะนะ จิตมีของเล่นเหมือนเด็กมันมีของเล่น นะ เด็กมีของเล่นแล้วมันก็ไม่ง่วงแค่นั้นเองจับมันนั่งนิ่งอยู่เฉยๆมันก็ง่วง นะใช้วิธีการอย่างเงี้ยนะลองหาเทคนิคเฉพาะตนที่มันเหมาะ กับเวลานั้นๆนะมันไม่ได้เหมาะทุกวันหรอกนะ อันไหนที่ มันทำให้ตื่นในเช้านี้วันพรุ่งนี้อาจจะหลับก็ได้นะ นะจิตรู้อะไรกิเลสก็รู้อย่างนั้นนะเพราะกิเลสทำงานทำงานกับจิตนะ อันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นพยายามปรับแก้นะหาวิธีการที่จะนะสู้กับนิวรณ์ที่มันทำงานอยู่นะนะ ความชอบไม่ชอบง่วงฟุ้งสงสัยที่มันเกิดขึ้น นะโดยเฉพาะเช้าๆอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เคยตื่น นะหรือยังไม่คุ้นชินกับมันเนี่ยมันก็พาให้ง่วงอยู่อย่างนั้นนะ ถ้าคุ้นแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องปกตินะ นั้นฝึก รู้เงี้ยให้มันเคยอย่าปล่อยให้มันหลับนะ นะถ้าปล่อยให้มันหลับมันก็จะหลับอยู่อย่างนั้นนะจนกลายเป็นนิสัย นะเสียนิสัยไปเสียเปล่าๆนะ นะ ให้รู้ทัน นะพอรู้ทันนี้บ่อยๆนะแม้ตามันจะหลับอยู่จิตมันก็ตื่น นะ ทีนี้พอมันตื่นตัว บ่อยๆเข้านะมันก็คุ้นชินไปเอง นะนั่งปุ๊บมันก็ตื่นทุกครั้งไปนะไม่ใช่นั่งที่ไรก็หลับทุกที นะนั่นใช้ไม่ได้หรือปล่อยให้จิตล่องลอยไปเรื่อยเปื่อย เหมือนปล่อยให้เด็กวิ่งเล่นเรื่อยเปื่อยนะนะ นะอันนั้นอันตราย อาจจะไปจมน้ำตายอาจจะนิ้วไปแหย่ปลั๊กอะไรเงี้ย นี่เปรียบเทียบให้ฟังนะ นะที่ปล่อยให้เด็กมีของเล่นแต่ว่า ผู้ใหญ่ก็ต้องคอยดูอยู่ไม่ให้คลาดสายตานะ นะผู้ใหญ่ในที่นี้คือตัวสติสัมปชัญญะที่คอย เหลือบมองดูอยู่ นะ แม้จะปล่อยให้เล่นแต่ว่าให้อยู่กับที่กับทาง นะไม่ให้เกิดอันตรายนะ ภาษาพระท่านใช้คำว่า เที่ยวไปตามโคจรของพ่อ นะ เที่ยวไปตามที่โคจรของพ่อนี่สำนวนในพระไตรปิฎกนะที่โคจรของพ่อก็คือกายเวทนาจิตธรรม พ่อก็คือพระเจ้านะ นะ นี่พอเที่ยวไป ในที่โคจรของพ่อแล้วเนี่ย นะยังไงก็ไม่มีอันตราย นะ เหมือนนกมูลไถที่ท่านยกตัวอย่างไว้นะ เหมือนนกมูลไถ ที่หากินอยู่ตามก้อนขี้ไถที่ชาวนาเขาไถขึ้นมา ดินพลิกขึ้นมาเป็นก้อนๆนะ นกมูลไถก็อาศัยซุกซ่อนตัวอยู่ตามใต้ ก้อนขี้ไถนะ จับแมลงเล็กๆกินเป็นอาหารเพราะเป็นนกตัวเล็กๆนะมีวันหนึ่งไอ้นกมูลไถตัวหนึ่งก็อยากจะออกจาก ที่แบบนี้นะ นะอยากจะบินให้มันสูงกว่านั้น ก็ถูกเหยี่ยวจับเอานะ นะนกมูลไถมันฉลาดก็บอกว่า นี่เราไม่เชื่อพ่อพ่อเราไม่เชื่อพ่อเนี่ยเราจึงถูกท่านจับไว้ได้ นะเหยี่ยวก็เลยถามว่า พ่อท่านสอนว่ายังไง พ่อเจ้าสอนว่ายังไงนะนกมูลไถก็บอกว่า พ่อสอนให้เที่ยวไปในที่โคจรของพ่อจะไม่เป็นอันตรายนะ นะเหยี่ยวก็เลยท้าทายว่า ถ้างั้นเราจะปล่อยเจ้าไป แล้วดูซิว่าเราจะจับเจ้าได้อีกไหมอย่างนี้นะ นะพอนกมูลไถถูกปล่อยตัวก็ นะ บินลงไปเกาะอยู่บนก้อนขี้ไถนะแล้วก็ตะโกนท้าทายเหยี่ยว ว่าตอนนี้เราอยู่ในที่โคจรของพ่อแล้วนะท่านเก่งขนาดไหนก็จับเราไม่ได้นะ เหยี่ยวก็โกรธก็พุ่งตัวลงมาอย่างแรง นะนกมูลไถก็กระโดดลงไปหลบอยู่หลังก้อนขี้ไถนะ นะเหยี่ยวก็หน้าอกกระแทกกับก้อนขี้ไถแล้วก็ตายนะ นะนี่เป็นนิทานเปรียบเทียบที่ท่านเล่าเอาไว้ นะ เหมือนกัน ที่โคจรของเราก็คือ กายเวทนาจิตธรรม นะเพราะฉะนั้นถ้าเอาจิตไปรู้อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยยังไงก็ไม่ผิด นะมีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันอยู่อย่างเงี้ยนะ นะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ พอมันง่วงก็ปล่อยให้จิตคิดเรื่อยเปื่อยไปอย่างเงี้ยนะอันนี้ แปลว่ามันออกไปจาก ที่โคจรของพ่อแล้ว นะต่อให้นั่งได้นิ่งๆไม่ง่วงไม่หลับแต่ว่าไม่มีประโยชน์อะไรนะ นะ พอๆกับที่ไปนั่งเล่นโทรศัพท์นั่นแหละ คือจิตมันออกไปภายนอกไม่ได้รู้อยู่ภายใน นะมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะมันวิ่งหนีปัญหาแค่นั้นเอง หรือไม่ก็จมอยู่กับปัญหานั้นเลยนะเช่นพอง่วงกูก็นั่งหลับมันซะเลยอย่างเงี้ยนะ นี่แปลว่าจมไปกับปัญหาโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยก็ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนกันแก้อะไรไม่ได้ นะเพราะนั้นอย่าลืม ว่านะ แม้ข้างนอกจะหลับ ก็ข้างในก็ให้มันตื่นอยู่หาวิธีการที่จะตื่น นะแต่วิธีการที่จะตื่นนั้นต้องไม่หลุดออกไปจากที่โคจรของพ่อเนี่ยนะ ไม่หลุดออกไปจากกายเวทนาจิตธรรม นะ มันถ้าเราฝึกอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆมันก็จะได้อุปนิสัยแบบใหม่ อุปนิสัยที่จะรู้สึกตัวอยู่เงี้ยนะ รู้กายเวทนาจิตธรรมอยู่รู้กายรู้ใจอยู่นั่นแหละนะรู้รูปรู้นามอยู่เงี้ยนะ ไม่หลุดออกไปจากตรงนี้นะ นะที่ให้รู้ตรงนี้ก็เพราะเหตุว่าความทุกข์มันเกิดที่นี่ เกิดที่กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยความยึดถืออยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมนี่ นะ เพราะถ้าเราจะละความยึดถือก็ต้องรู้ที่กายเวทนาจิตธรรมนะ นะมันเหตุของทุกข์อยู่ที่ไหนก็ต้องรู้ไปตรงนั้น อย่าไปวิ่งหนีมัน นะถ้าวิ่งหนีมันแก้ไขอะไรไม่ได้สักอย่าง นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กันนะเช้านี้จะใช้เล่มขาวนะ หยิบเล่มขาวมานะโยมนะ นนหมดหรือยังอยู่บนโต๊ะของพระมีหรือเปล่า ใครเอาไปไหนหมด